สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาอัปเดตดูต้น ผักหวานป่านะครับ กับต้น มะริดนะครับ ซึ่งผมเคยถ่ายทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่เห็นนี่คือต้น ผักหวานป่านะครับ อันนี้คือลำไยนะครับ จริงๆแล้วตอนที่ผมซื้อ กล้านะครับก็บอกว่าเขาจะมี ต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยงทุกต้นนะครับ แต่ภาพที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือว่า มีลำไยเหลือแค่ สองต้นเองนะครับ นี่ก็ลำไย นะครับ นี่ก็ลำไย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย นะครับงอกมา ต้นเขายังเล็กเกินไปผมต้องอนุบาลไว้ก่อนนะครับ ไว้ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ อ่าแล้วค่อยเอาไปลง ในโครงการป่าล้อมนานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ สวยงามมากสวยงามมากนะครับ มีกล้าไม้หลากชนิดเลยนะครับจากของเก่าและก็ของใหม่แต่อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือของใหม่ที่ผม ซื้อไว้นะครับเพื่อมาอนุบาลนะครับซื้อตั้งแต่กล้าเล็กๆเพื่อที่ว่า ราคามันจะได้ไม่แพงมากนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือ ผักหวานป่านะครับ ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มตั้งตัวแล้วแตกยอดแล้วนะครับ นะครับถ้าก็มีไม้พี่เลี้ยงก็ น่าจะปลูกได้นะครับปีหน้าคงจะปลูกได้แล้วล่ะนะครับ อีกชนิดหนึ่งซึ่งล่าสุดที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับนี่ครับ นี่คือต้นมะริดนะครับต้นมะริดนะครับ อ่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ มีตายบ้างอะไรบ้างก็ ไม่เป็นไร นี่ครับ เดี๋ยวยกให้พี่น้องดูสักต้น นะครับ อันนี้ โอเคแล้วต้นนี้นะครับ ถ้า <coughs> ผมซื้อเป็นเมล็ดต้นถอนมานะครับพี่น้องครับ <coughs> ต้นถอนต้นละ สิบบาทนะครับ แต่ถ้าผมไปซื้อต้นที่ เขาชำมาแล้วแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ฮะ ถุงเนี้ยถ้าผมไปซื้อเขาแบบนี้มา ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับณปัจจุบันนะครับ ผมสืบราคามาแล้ว ผมเคยอยากปลูกจนผมเลิกเลิกอยากปลูกนะครับ แต่เผอิญวันหนึ่ง นะครับผมไปดู ที่ เฟซบุ๊ก เห็น เพื่อนสมาชิกในกลุ่ม กลุ่มหนึ่งใน Facebook นะครับ เขาโฆษณาขาย มะริดต้นถอนนะครับ ต้นละสิบบาท นะครับ ผมซื้อมาร้อยต้นนะครับบวกค่าขนส่งอีกสามสิบบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับราคาที่ผมบอกเมื่อกี้หมายความว่า ถ้าผมไปซื้อต้นที่เขาชำมานะครับต้นละร้อยนะครับ เงิน หนึ่งพัน บาท นะครับเงิน หนึ่งพัน บาทก็จะซื้อได้ประมาณ สิบต้นนะครับ แต่ถ้าผมซื้อกล้าต้นถอนแบบนี้นะครับ ถ้าเขารอด สิบต้นถือว่าผม ได้ทุนคืนนะครับ แต่ถ้าเกินถือว่าเป็นกำไรนะครับแต่ดูแล้วเกินแน่นอนนะครับเกินสิบต้นแน่นอน ร้อยต้นรอดแค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ต้นมะริด พี่น้องครับ มะริด เป็น ผลไม้นะครับเป็นผลไม้ แล้วก็ เป็น ไม้เนื้อแข็งครับ คล้ายคล้ายกับเขาบอกว่าเป็นไม้เนื้อแข็งและก็เป็นไม้ที่ลายสวย นะครับลายสวยเป็นลายไม้ที่คล้ายกับว่า นม ผสมกับกาแฟนะครับที่ยังไม่ได้คนนะครับ เปรียบเทียบแล้ว ก็ จะประมาณคล้ายๆกับพยูงนะครับณปัจจุบันเท่าที่ผมทราบราคามามันแพงมาก จริงเท็จผมไม่รู้แต่ที่ผม ซื้อมานี้ นะครับทราบว่ามันเป็น ผลไม้ที่อร่อยคล้ายๆลูกพลับ และก็เป็น ไม้ทางภาคใต้เป็น ผลไม้ทางภาคใต้ผมจะลองมาปลูกดูทางอีสานทางจังหวัดบุรีรัมย์ของผมนะครับดูว่า เขาจะงอกได้ไหมนี่คือการทดลองครับ ทดลองด้วยเงินหนึ่ง หนึ่งพันบาทนะครับ บวกค่าขนส่งอีกสามสิบบาท นะครับพี่น้องครับ ซื้อมาก็อาศัยยายนีน้องสาวผมเป็นคนมาเพาะชำให้นะครับ จะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน ต้อง รอดูตอนที่ปลูกนะครับผมคงต้องชำไว้แบบนี้ให้ต้นเขาเลี้ยงให้เขาต้นเขาโต ให้ต้นเขาโตก่อนนะครับให้ต้นเขาโตก่อน แล้วผมค่อย เอาไปปลูกให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วค่อยไปปลูก โอเคครับพี่น้องครับคอยลุ้นกันต่อไปว่า จะสำเร็จหรือไม่อย่างไร นี่คือการทดลองอีกก้าวหนึ่งของผมครับ ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ